โอเครอบนี้จะเป็นของโบลี่ ของโบลี่ไม่ได้ผ่านยากเท่าไหร่เพราะว่าใช้แค่โหนดดำตัวเดียวก็ ไม่เชิงตัวเดียวหรอกมันก็กด แต่โหนดดำไม่ต้องอีโวนะ โหนดดำไม่ต้องพัฒนาอะไรเด้อ แล้วก็กดคูณ2ไปเลยแล้วก็ใช้ตัวเดียวนี่แหละ เพราะว่าโหนดดำเนี่ย damage มันก็ พอได้อยู่ 3,000 ยังไงโบลี่ร่างแรกมันก็ไม่ไหวอยู่แล้ว ให้สแปมวางโหนดดำไปเลย แล้วพอมาร่าง2ถ้าเกิดใครมาลงไอ้พวกนี้มันจะได้เพชร ก็คือประมาณสัก บางอันก็200บางอันก็100แล้วแต่ระดับความยากด้วยของฟรีเลน200เนี่ย ของอันนี้ง่าย ง่ายเกือบสุดเลยมั้งของอันนี้เนี่ยของโบลี่เนี่ย แต่ง่ายสุดมันอันไหนไม่รู้ละ ก็สแปมวางไปเรื่อยเดี๋ยวโบลี่มันก็ไม่รอดอีก เห็นมาว่าแหม แค่นิดเดียวเลือดมันก็ลดไป เกินครึ่งแล้วนะ เกินครึ่งแล้วสภาพนี้ ก็เผื่อใครจะ มันอาจจะบอกไว้ก่อนนะดูถ้ามันจะไม่ใช่โบลี่แบบ ร่าง4ดาวในตู้นะ มันเหมือนจะเป็น Legendary โบลี่ในภาค อะไรวะภาค GT ป่ะวะ ไม่ค่อยได้ดูดราก้อนบอลภาคเก่าๆดูแต่พวกภาคซุปเปอร์อะไรเงี้ย เนี่ยจะชนะละ ไม่ยากโบลี่ไม่ยาก ง่าย เพราะว่าเงินต่อเวฟมันก็ให้มาเยอะ ยังไงก็ผ่านแน่นอน แต่ ลงคลิปอย่างเงี้ยมันจะเสี่ยงป่ะวะ เสี่ยง YouTube มันคิดว่าเป็นบอทป่ะเนี่ย น่ากลัวจัดเลยเนี่ย มันไม่ใช่บอท ไม่ใช่บอท แม่งเอ้ย โอเคก็ประมาณนี้ ไม่ยาก มีหนวดดำแล้วก็มีไอ้สี่ประจันบานเนี่ยแหละ โอเคก็ จบคลิปละ คลิปหน้า อาจจะเป็นของ ไม่ ต้องรอดูก่อนว่าโกโจไหวหรือเปล่านะถ้าเกิดในเนี้ยไม่เห็นตัวไหนก็แปลว่านั่นแหละไม่ไหว หรือไม่ก็คือ ลงคลิปไม่ทันแล้วก็ไปทำอะไรสักอย่างก่อน เลยอาจจะไม่ได้ลงบางตัว